ทุกคนเรามีเรื่องจะสารภาพ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของทางช่องพีช พินิจนะครับ กับรายการที่จะรีวิวไปทั่วทีปลองไปทั่วแดนกับรายการรีวิวทั่วทีปทั่วแดน เย้ ถ้าใครเพิ่งเปิดมาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ทางช่องเนี่ยมีวิดีโออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สามารถกดที่ตัว i ด้านบนมุมขวาได้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับสิ่งที่เราจะนำมารีวิวทั่วทีปทั่วแดนให้ได้ดูกันนะครับ เคยไหมครับ อยากกินไข่อะแต่แบบเราอยากกินแค่ไข่แดงเราไม่ได้อยากกินไข่ขาวด้วยเงี้ยแล้วเวลาที่เราจะแยก ออกจากกันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่วันนี้เรามีตัวช่วยนะครับ และแน่นอนคือสิ่งนี้นี่เอง นี่เลยครับกับที่ช่วยแยกไข่แดงนะครับ หรือว่า Egg Separator นั่นเองครับ จะใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่ 2 แบรนด์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ 2 ชนิดด้วยกันนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ครับและชิ้นแรกที่เราจะมาแนะนำกันนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ เป็นของแบรนด์ MINISO Thailand นะครับ ในราคา 69 บาทนะครับ ตัวเนี้ยจะดีไซน์เป็นรูปน้องไก่กุ๊ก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 น่ารักมากเลย เป็นยางซิลิโคนนะครับ ลักษณะจะนิ่มๆเนี่ยจะบีบได้นะครับ เป็นนิ่มๆ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะเป็น พลาสติกใสแบบแข็งนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่จะดูดไข่แดงขึ้นมาเหมือนในรูปเขาเนี่ยเห็นปะเขาจะมีแบบไข่ดูดจู๊บขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ของแบรนด์ MINISO Thailand นะ ดีไซน์น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบดีไซน์เนี้ย เป็นรูปไก่ด้วยอ่ะ สีเหลืองพาสเทลเหมือนเสื้อเราเลยที่เราใส่มา แล้วก็อันนี้จะเป็นของแบรนด์ Daiso นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรูปไก่เหมือนกันแต่เป็นไก่เต็มตัวนะ อันนี้เป็นไก่เต็มตัวแต่เป็นลักษณะข้างใช่ไหมแต่ของ Daiso เนี่ยเขาจะเป็นไก่เต็มตัว แต่เป็นลักษณะ ยืนตรงหันหน้าใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นยางซิลิโคนเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะแกะมาลองกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นปากแบบเนี้ย แต่มันจะไม่มีใสๆเหมือนกับของแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ น่ารักอะ่ะ เป็นไก่เหมือนกันเลย ทำไมสินค้าที่เป็นรูปไข่เราก็ต้องทำเป็นรูปไก่ใช่ไหมมันถึงจะเข้ากันเนาะจะทำเป็นรูปหมูมันก็ไม่ได้เปล่า และอีกอันนึงลักษณะนี้ถ้าใครแบบใช้แบบนี้อาจจะไม่ถนัดนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบเป็นลักษณะเหมือนช้อนเหมือนกระชอนอะเอาไว้ตักนะครับมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับอ๋อลืมบอกไปนะ น้องไก่2ชิ้นนี้ผลิตที่ Made in China นะครับส่วนช้อนตักอันนี้นี่สีแดงอันนี้จะเป็น Made in Japan นี่เลย Made in Japan ของ Daiso นะนี่เลย มาเดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่าเดี๋ยวนี้ค่อยแกะนะตัวซิลิโคนค่อนข้างบีบง่ายนะครับตัวนี้จะหนาหน่อยจะหนากว่าแล้วก็ตัวนี้จะนิ่มๆกว่า อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าจะใช้งานยากง่ายยังไงนะครับจะบอกว่าเมื่อกี้แอบไปลองใช้มานะก็ งงๆนิดนึงนะว่าใช้ยังไงและแต่เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับว่าเคล็ดลับในการใช้เนี่ยหรือว่าปัญหาที่เจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับสำหรับแบรนด์แรกเลยนะครับของแบรนด์ MINISO นั่นเองนะครับเราจะลองกับไข่ไก่ก่อนนะ วิธีใช้นะครับให้บีบ อย่างนี้ก่อนบีบที่ตัวไก่ก่อนแล้วก็ไป จี้ลงบนไข่แดงแล้วก็ปล่อยมือออกวุบ ไว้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  เฮ้ยเห็นไหมมันทำได้จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองไข่เป็ดกันนะครับ บีบที่ตัวไก่เหมือนกันแล้วก็จี้ลงไปที่ไข่แล้วก็วุบแล้วก็ตะแคงมือ แล้วก็บีบออกมาโอ้ไข่เป็ดก็ได้เหมือนกันนะเลิศดีอ่ะ และอีกหนึ่งแบรนด์นะครับก็คือ Daiso นั่นเองก็บีบที่ตัวท้องไก่นะครับบีบแล้วก็ไปจ่อที่ไข่แล้วก็ปล่อยมันก็จะดูดไข่ขึ้นมาแล้วเราก็จะเอามา ปล่อยที่จานนี้ว้าวทำได้เหมือนกันเลย อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองไข่เป็ดกันนะบีบที่ตัวท้องเหมือนกันแล้วก็จ่อที่ไข่แดงแล้วก็ปล่อยมือ ตะแคงขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อย ใช้ได้ดีเหมือนกันเลยเย้ ทุกคนเรามีเรื่องจะสารภาพ
เรามีเรื่องจะ สารภาพ
เราผิดเองเรามองอันนี้ผิดไปจริงๆอ่ะเขาไม่ใช่ช้อนตักไข่แยกไข่แดงนะแต่เขาใช้ทำแบบนี้ นี่ เขาค้ำไว้ที่ถ้วยแบบนี้แล้วก็ตอกไข่อ่ะลงไป เพื่อที่จะให้ไข่แดงอ่ะไปอยู่ตรงนี้ เราผิดเองเรานึกว่าเอาไข่ตอกลงไปในถ้วยแล้วตักอย่างนั้นมันไม่ได้นะไม่งั้นไข่แดงจะแตกนะไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่านะ ขั้นตอนแรกนะเราก็จะต้องเอาช้อนสีแดงเนี่ย วางขั้นไว้ที่ขอบถ้วยแบบนี้ให้มันแน่นๆนะแล้วก็ทำการตอกไข่ลงไป อุ้ยลุ้นน่ะลุ้นน่ะ อันนี้ไข่เป็ดนะเนี่ยที่เราใช้เนี่ย โอ้ยลุ้นมาก เย้ เห็นไหม อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับ แบรนด์ของ MINISO Thailand นะครับ ดีไซน์เนี่ยเราให้คะแนนเต็มเลยนะเราชอบมากเลยอ่ะเพราะว่ามันน่ารักมากเลยเป็นไก่แบบ แล้วตัวใหญ่ หรือว่าเราแบบมือผู้ชายป่ะ <laughs> อันนี้มันก็เลยต้องใหญ่ป่ะแล้วก็ที่สำคัญอันเนี้ยมันเป็นยางซิลิโคนก็บีบค่อนข้างโอเคนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนที่เป็นใสๆมันทำให้เราสามารถมองเห็นในตอนที่เราแบบบีบได้อ่ะ ไม่ใช่สิตอนที่เราแบบ ใช่ตอนที่เราบีบอะเราก็จะมองเห็นไข่แดงอะมันอยู่ในนี้ได้ส่วนอันเนี้ย มันแยก ถอดออกทำความสะอาดได้แบบนี้เลยเห็นไหม มันก็จะดีนะ แล้วก็ประกอบกลับคืนเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ อ่ะ ตัวเนี้ยจะมี ทริคนิดนึงนะครับเวลาใช้เนี่ย ต้องบีบให้เป็นอย่างเงี้ย พลิกตัวไก่ก่อนนะครับ บีบให้เป็นเหมือนสุญญากาศเนาะแล้วก็เอาไปจ่อที่ไข่แดงใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็เอามือออก ปุ๊บเนี้ยพอไข่แดงเนี่ยดูดขึ้นมาใช่ปะ ดูดขึ้นมาตรงเนี้ยเราก็ต้องเหมือนรีบตะแคงตัวเนี้ยครับ ให้ไข่แดงอ่ะเข้าไปอยู่ข้างในเสร็จแล้ว เราก็ เอามาไว้ที่จานแล้วเราก็บีบอีกทีนึงแล้วเราก็ปล่อยให้ไข่แดงลงไป แต่ข้อควรระวังนะก็คืออย่าไป บีบจน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชิด มือชิดติดกันอ่ะเพราะว่าจะมีสิทธิ์ทำให้ไข่แดงอ่ะ มันเละอยู่ข้างในได้เลยนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ การใช้งานอันนี้เราให้นะน่ารักมากเลยอ่ะชอบ อ่ะส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะครับตัวนี้เป็นน้องลูกเจี๊ยบแล้วกันอันนี้เป็นแม่ไก่แล้วกันนะเพราะว่าตัวใหญ่กว่าอันนี้เป็นน้องลูกเจี๊ยบ น้องลูกเจี๊ยบสีเหลืองอันนี้ของแบรนด์ Daiso นะครับตัวนี้จะมีขนาดเล็ก สำหรับมือผู้หญิงเนี่ยเราว่าโอเคนะเพราะว่าขนาดเนี่ยค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยางซิลิโคนหมดเลยลักษณะเนี่ยจะนิ่ม กว่าของ ตัวนี้นะครับตัวนี้ยางจะมีความแบบว่าหนาๆกว่าตัวนี้ยางจะบางกว่าแต่การใช้งานอ่ะก็คือเหมือนกันเลยก็คือบีบเป็นสุญญากาศแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ไปจ่อที่ไข่แดงแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็ตะแคงมือขึ้นแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ เอาไปลงแล้วก็บีบออกแต่อันเนี้ย เราค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมือต้องนี่ไอเนี่ยต้องเบานิดนึงนะเพราะว่า พอบีบแรงไปเนี่ยไข่แดงข้างในมันก็จะเละอ่ะมันก็จะแตกต้องแบบต้องมีความระมัดระวังในการใช้งานนิดนึงนะ ต้องแบบอย่าบีบแบบเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วแบบไปปล่อยไข่แดงออกไข่แดงก็เละสิใช่ไหมอันนี้ต้องระวังนิดนึงอ่ะมาถึงตัวนี้ที่เราเข้าใจผิดกันไปตอนแรกนะครับ ว่าเป็นช้อนสำหรับตักไข่แดงใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นช้อนสำหรับแยกไข่แดง ข้อดีของเขาก็คือ ก็คือตอกไข่อะแล้วก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลย แต่ ข้อควรระวังนะครับก็คือถ้าเป็นไข่ที่เป็นเบอร์ใหญ่เนี่ยจะดูสังเกตจากตรงนี้ขนาดของเขาใช่ไหมถ้าเป็นไข่เบอร์ใหญ่เนี่ย มันจะไม่รอดนะ ตัวไข่แดงมันจะไหลออกมาตามช่องนี้ด้วยอ่ะเนี่ยตามช่องอย่างเงี้ย ฉะนั้นต้องเป็นไข่แบบไข่เบอร์เล็กๆอ่ะมันจะโอเคเลยแล้วไข่แดงเขาจะอยู่ในเนี้ยพอดีแล้วไข่ขาวก็จะไหลออกมาตามช่องเนี้ยได้พอดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องหาขอบถ้วยที่ค่อนข้างล็อกตรงเนี้ยได้ แน่นพอสมควรนะ ไม่แบบไม่วางไปแล้วแบบดอกแดกดอกแดกดอกแดกเงี้ยคือต้องวางไปแล้วก็แน่นพอสมควรแต่พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยถือว่า แข็งแรงทนทานใช้งานได้นานเลยนะครับในราคาแค่60 บาทเองอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ อ่ะมาถึงตอนนี้แล้วนะครับแต่ละคนเนี่ยความยากง่ายในการใช้งานเนี่ยก็จะต่างกันนะความถนัดก็จะต่างกันบางคนก็จะถนัดใช้อันนี้มากกว่าบางคนก็จะถนัดใช้อันนี้มากกว่าอะไรเงี้ยบางคนก็จะถนัดใช้แบบนี้มากกว่า ถ้ายังไงก็ลองไปเลือกกันดูนะว่าใครถนัดแบบไหนนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับกับการรีวิวทั่วทีปทั่วแดนที่แยกไข่แดงนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่ เอาตัวไหนไปลองใช้กันแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อยากรู้จังเลยอ่ะคอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างหน่อยดีนะอยากรู้จริงๆนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอดีๆของทางช่องพีช พินิจนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับว่าเราจะไปรีวิวทั่วทีปทั่วแดนที่ไหนเอ่ยไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย